ลูกหกล้มหัวโนฟกช้ำปวดบวม ดูแลลูกแบบนี้ค่ะแม่
แม่คะ ว่าไงลูก
ลูกหกล้มหัวโน ปวดบวมแดงร้อนฟกช้ำ เกิดกระบวนการอักเสบของร่างกาย ลูกหัวโนหรือหกล้มดูแลลูกโดยใช้ 3M Next Care Cold Hot Pack ประคบเย็นเพื่อลดปวดในช่วง 24-48 ชั่วโมงแรก โดยนำเจลแช่ในช่องฟรีซประมาณ 2 ชั่วโมง หรือหากอยากได้ความเย็นปานกลาง ให้แช่เจลในตู้เย็นช่องธรรมดา 2 ชั่วโมง จากนั้นนำออกมาห่อด้วยผ้าที่แถมมาให้ด้วยแบบนี้ เพื่อป้องกันผิวหนังถูกทำลายเพราะความเย็นจัดแต่ผิวหนังตรงส่วนนั้นต้องไม่มีแผลเปิดและไม่มีเลือดซึมนะคะ หลังจาก 24-48 ชั่วโมงไปแล้วสลับประคบอุ่นเพื่อลดบวม โดยเทน้ำต้มเดือดลงในภาชนะ แช่ 3M Next Care Cold Hot Pack ลงไปในน้ำให้ท่วมแบบนี้ แช่ไว้ประมาณ 5-7 นาที ห้ามต้มพร้อมกับน้ำนะคะ จากนั้นนำออกมาห่อด้วยผ้า เพื่อป้องกันผิวหนังผุพอง คุณแม่ต้องการความร้อนแบบไวทันใจ สามารถใช้ไมโครเวฟได้ โดยใช้กำลังไฟ 640 วัตต์ เวฟนาน 20 วินาที ก็จะได้เจลประคบร้อนใช้งานแบบทันใจเลยค่ะแม่ ทดสอบอุณหภูมิ Cold Hot Pack ก่อนประคบด้วย โดยจะประคบและสลับตำแหน่งไปเรื่อยๆ ใช้เวลาในการประคบครั้งละ 15-20 นาที ประคบซ้ำ 3-4 ครั้งต่อวัน